แต่ที่เราไปเปลี่ยนเลย
อ่ะสวัสดีนะครับผม สวัสดีวันนี่โอ้โหเป็น10เลยเนาะ ก็อันนี้ ZT 155รถ2 เดือน เป็นไงช่าง
ครับอะไร
พังไปแล้วอะไรวะ แกขับอะไรก็ตายหมด ยันมายังฝ่าทะลุมาแล้วนะครับนี่ ก็เดี๋ยวจะเปิดดูนะครับว่ามันเป็นอะไรกันแน่นะครับ ก็เดี๋ยวให้ช่างต่อดูก่อนจะเช้าอะไรแน่นอนได้ไง
ลองดูหน่อย
เป็นไง แห้งเลยไง
เขย่าข้อเลย
ไอ้ปกติเรื่องนี้เองแต่ทีหลวมนี่เนี่ย เขาลืมขันในโรงงานหรอวะเนี่ย โอ้โหแน่นอน ขนาดรถใหม่นะต้องพูดอย่างนี้ ก็ เนี่ยมันเสียอย่างนะพวกเนี้ยเวลาเราย่ำนาเวลาเครื่องร้อนๆน่ะ บางคนชอบไปเดินเบาติดทิ้งไว้นะครับ ถามว่ามันดีไหมมันไม่ดีนะครับเวลาเดินเบาติดทิ้งไว้เนี่ยบางทีน้ำมันเครื่องมันไม่ขึ้นนะครับรอบต่ำๆนะครับ แต่ก็ดับก็ดับซะเลยดีกว่านะครับส่วนมากผมจะแนะนำให้ลูกค้าดับไปเลยนะครับไม่ต้องไปกลัวนะครับเครื่องมันร้อนนะครับ นั่นแหละ อ้าวหอยก็มีเลยมาไงวะน่ะเอ๊ะโรงงานลืมออกวะเนี่ย อ่ะก็ไอ้นี่ฝาข้างถอดทำไม
แล้วใส่แคมอ่ะใส่แคมอ่ะ
ข้อไปเจีย ใส่แคมด้วย แคมอะไรเนี่ย
ไม่แน่ใจนะ
อ้าว
ต้องถามเขาอีกที แต่เขาบอกใส่แคมแต่
ขนาดนี้ยังพังอะนะแล้วใส่แคมอีก
เขาจะขับเอง
โอ้
ไม่ให้ลูกน้องขับแล้ว
บอกความเป็น10 รอบเลยตั้งแต่ซื้อมา ขับยังไงของแกวะ เอาโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาต แงะอีกแป๊บ นะครับ สรุปแล้วโอ้โห ละลายแน่นอนนะครับ เลย เรียบร้อย รถใหม่ นี่นะครับนี่ติดเป็นก้อนอยู่นี่นะครับ ก็สรุปแล้ว เอาแคมไม่หลบวาล์วเนาะเขามาสั่งไว้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวมันน่าจะน้ำมันเครื่องไม่ขึ้นว่ะตรงนี้แล้วก็
ต้องดูข้อ
โอ้โหเฮ้ยบอกไปเงื่อนแรกอะไรวะรถ2 เดือนนะ บ้าบอ งานเข้าแล้ว อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตอีกแป๊บนึงนะครับผม อะไรวะ อ่ะ นะครับ ก็ เดี๋ยวดูปอกหน่อยนะครับนี่ โอ้โห เป็นร่องเลยนะครับนี่ ดูแล้วน่าจะต้องเปลี่ยนแล้วมั้งช่าง โอ้โห นี่ไม่ธรรมดาด้วยนี่ รถ2 เดือน เรียบร้อยเลย ข้อไซส์เท่าไหร่ ไซส์100เนี่ยนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกว่าเวลาย่ำนาเนี่ยเวลาจะจอดกินข้าวหรืออะไรให้ดับเครื่องไปเลยนะครับไม่ต้องไปติดมันนะครับรถนะครับ ก็คือปัญหาเนี่ยเวลาเครื่องร้อนน้ำมันเครื่องไม่ขึ้น จบ ผมเห็นบ่อยมากเลยพวกเนี้ยคูต้าเนี่ย คือแบบเวลาเสร็จปุ๊บกินข้าวจอดนั่งคุยกันเดินเครื่องต๊อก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 อะไรเงี้ยเดี๋ยวเรียบร้อย <laughs> บอกได้เลยนะครับ นี่ขนาดรถ2 เดือนนะนี่ยังไม่ได้ทำอะไรนะรถนะครับมีแค่ใส่ชุดสปริงเฉยๆนะครับเนี่ยเรียบร้อยไปแล้ว พังนะครับ คราวนี้ บูทนี้พอได้นะครับ ก็เดี๋ยว ผมว่าน่าจะเปลี่ยนไปเลยดีกว่านะครับปอกลูกแหวนนะครับดูแล้วเดี๋ยวมันไม่จบแน่นะครับดูทรงนะครับเนี่ย อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตอีกแป๊บนึงนะครับผม อ่ะนะครับโอ้โหช่างมันก็ไวเหลือเกิน แคมป์ไม่ถ่ายเลยนะครับ
เห็นอยู่ยังเห็นอยู่ ยังใส่ลูก
อ่ะแล้วก็บอกมันก็ไม่ถ่ายเลย
ยัง
เจ้าของโทรตามแล้วเนี่ย ก็บอกอาจแย่แล้วเร็วๆเลย
มีคราวนี้ที่แรกชาร์จอะไร
อันนี้หลบวาล์วฮะ
เรียกชาร์จอะไรอะจะพักระเบิดกัน
อีรอบนี้อาจจะเปลี่ยนอาจจะต้องเปลี่ยนอ่างใหม่อะรอบเนี้ย รถ2 เดือนยังขนาดนี้แล้วเกียร์ข้อใหม่เนาะ
เกี่ยวข้อใหม่ใจร้อย
เอา โอเคเดี๋ยวขออนุญาตอีกแป๊บนึงนะครับผม
นะครับมาดูตัว ZT 105ครับ นี่มาทำ เต็มนะครับแต่ วาล์วเดิม แคมแล้วก็แคมไม่หลบวาล์วนะครับ นี่ทีนี้คันนี้ คนที่ไหนต่อ แถวรังนก แถวรังนกนะครับนี่ ลูกน้องขับมาชาร์ปละลายนะครับเลยทำเต็มเลย ลองกำลังหน่อย น้ำมันเครื่องขึ้นนะครับ ปั่นนะครับ นะครับ ถ้าใครสนใจจะทำสเต็ปไหนก็โทรมาเบอร์นี้ครับ 087 312 7989 นะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ